เสือทำไมอ่ะ เสือมาเที่ยวหาไง เสือมาเที่ยวหาไง มาเที่ยวหาพี่นิ่มไง เอา เอา ไหน เอา เสียงพี่นิ่ม เอา ยังไงล่ะ เอา ทำยังไงดีทีนี้ ฮือ เสือมาเที่ยวหาพี่นิ่มไง เสือจะไปตบพี่นิ่มไม่ได้นะ ไอ้หนูจะไปตบพี่นิ่มไม่ได้นะ พี่นิ่มเขาไม่ได้ทำอะไรให้หนู หนูมาไอ้หนูอยู่ส่วนของไอ้หนูนะ กินแล้วก็นอนไป ไม่ได้มีหน้าที่อะไรเลย เข้าใจเปล่า อ้าว อ้าว พี่นิ่มมาโน่น อ่ะ ไม่ได้นะ จะไปตบพี่เขาไม่ได้นะ หนูจะไปตบพี่เขาไม่ได้นะ พี่เขาก็เดินของเขา ไม่ต้องไปจ้องพี่เขาเลย <laughs> จ้องพี่นิ่มไง นิ่ม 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 นิ่มมาหาน้องมา มาเร็ว มา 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 มาหาน้องป่ะ มาหาน้องเสือป่ะนั่น มาหาน้องเสือเปล่า มาเล่นกับเสือเปล่า เสือจะให้พี่นิ่มเล่นด้วยเปล่า ฮะ เปล่า ยังไงล่ะ มาเล่นก็มาดีๆ ไม่ต้องมาตบพี่เขา พี่เขากลัว พี่เขาเห็นหนู เขาก็กลัวหนูแล้วเนี่ย ฮะ น้องเสือลาย นิ่ม นิ่มกลัวน้องเสือไง ทำยังไงเนี่ย มาทำหน้าเสือใส่อยู่เนี่ยฮะ ทำหน้าเสือใส่เนี่ยยังไงเนี่ย ทำหน้าเสือใส่พี่เขา พี่เขาก็กลัวดิ อ่ะ พี่นิ่ม <laughs> เสือไม่ต้องไปจ้องพี่เขาเลย พี่นิ่ม พี่นิ่ม ก็น้องมาเล่นด้วยเนี่ย ไม่มาเล่นกับน้องแล้ว ฮะ <laughs> ไม่มาเล่นกับน้องแล้ว น้องมาเล่นด้วยเนี่ย นิ่ม มาเล่นกับน้องเขาสิ ฮะ ยังไงล่ะ ฮะ พี่เขาไม่เล่นด้วยยังไงล่ะ ก็ตัวเองไปตบเขา เขาก็ไม่เล่นด้วยอะดิ เขาก็กลัวอะดิ เล่นกับเขาดีๆ ไม่เป็น ตัวเองอะซน ดื้อ อยู่เฉยๆ ไม่เป็น คอยจะตบเขา จ้องจะตบเขา ก็จะตบเขา ก็จะตบเขา จะตบเขาอยู่เนี่ย จะตบอย่างเดียวเนี่ย จะตบอย่างเดียวเนี่ย ไอ้มือเล็กๆ เนี่ยจะตบอย่างเดียว ไอ้มือเล็กๆ เนี่ย ไอ้มือเล็กๆ เนี่ย อันนี้ที่มาหาแม่นี่ดิ นี่ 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 เนี่ย เห็นป่ะ ฮะ มาเล่นกับแม่ วันนี้มาเล่นกับแม่ วันนี้มาหาแม่ถึงที่ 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 เมื่อวานนี้แม่ต้องไปหา เมื่อวานนี้แม่ต้องไปหา มือเล็กๆ นี่ตบเก่งจัด มือเล็กๆนี่ตบเก่งจัด ให้จับบ้างเถอะ ให้จับบ้างเถอะ มาเที่ยวบ้านเขาแล้วไม่ให้เขาจับอย่างนั้นไง ฮะ มาเที่ยวบ้านเขาแล้วไม่ให้เขาจับอย่างนั้น มาจับบ้างเถอะ จับบ้างเถอะ <laughs> จับบ้างเถอะ อะ ยังไงแล้ว จับก็ไม่ได้ เอ๊ะ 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 เสือลาย เสือลาย เสือลายขี้ดื้อ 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 กึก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  ไหนดูสิ ไหนดูสิ ฮะ เอ๊ะ เสือลายขี้ดื้อ เสือลายขี้ดื้อ จับไม่ได้ไง นี่เป็นไงล่ะ เป็นยังไงล่ะฮะ เจอไม้ตายเป็นยังไงล่ะ เจอไม้ตายเป็นยังไงล่ะ พี่นิ่มก็มากล้าเข้าใกล้เลย พี่นิ่มอะ พี่นิ่มก็กลัวเสือจัด <laughs> เจอไม้ตายแล้วเป็นยังไงล่ะ หือ เจอไม้ตายเป็นยังไงล่ะ หือ ไม่เป็นยังไง จับไม่ได้ไง หือ จับไม่ได้ไง ซนจัดไง ซนจัดไงเนี่ย ซนจัดไงเนี่ย เนี่ย จับสองขานี่มัดกันไว้เนี่ย ซนเกิน เนี่ย อยู่นิ่งๆไม่เป็น อยู่นิ่งๆไม่เป็น เล่นกระดุกกระดิกอยู่ <laughs> ฮะ หนูกินข้าวไหมยัง ฮะ ให้หนูกินข้าวไหมยัง กินข้าวปะ ฮะ หนูกินข้าวเปล่า แม่ถามว่าหนูกินข้าวไหมยัง กินเปล่าข้าวอะ กินเปล่า ฮะ กินไหมยังข้าวอะ กินไหม หนูกินข้าวไหม กินปะข้าวอะ ฮะ <laughs> หากินข้าวไหม